นี่เลยตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับกูนั่นคือเซรั่มทันพอเวลากูทาเข้าไปแล้วมึงกูจะบอกให้สิวฝ้ากระจุดด่างดำรูขุมขนของเราเนี่ยนะคะ ที่รักมันเกลี้ยงและเนียนมากทำให้หน้าของเราเนี่ยมันดูเด็กอ่อนเยาว์คือทำให้หน้าเราแบบดู bright ๆขาวๆฝ้าก็จางลงอะไรอย่างนี้ฝ้าจางลง กระ จางลง สิวหายรูขุมขนกว้างและทำให้หน้าเรามันดูวิงวิงวาวามันก็เลยทำให้เราดูเด็กแบบเด็กมากๆ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้กูสวยขึ้น มีคนหนึ่งเว้ยใช้ไป อันนี้กูรีวิวได้ยันชาติหน้าเลยกูบอกจริงๆ ใช้ไปแล้วหน้าเด็กขึ้นแล้วก็มีผัวไงโดนผัวจ๊ะจ๊ะจ๊ะทุกวันเลย ตอนนี้บอกกูว่าเบาเบาได้เบาอะรีวิวไม่เป็นแบบนี้พอเราสวยขึ้นผัวก็อยากจะจ๊ะจ๊ะจ๊ะเราเออกูก็เข้าใจแบบนี้อยู่แหละมึง ถ้ามึงไม่เชื่อมึงเอาไปลองเอง มึงเอาไปลองเองได้เลยกูบอกเลยว่าเลิศมาก หน้ามึงจะวิ่งภายใน 15 วัน 3 ขวดพันคุ้มค่ะพี่ ยังไงก็คุ้ม ลดไปได้เยอะ แล้วพี่จะไม่มีเปลี่ยนใจจากทันแน่นอน อันนี้หนูเชียร์ cheer up และหนูพูดจริง ๆ เออ